ปัญหาสิวเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆสำหรับผู้หญิงทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะแต่งหน้าก็ดูไม่เรียบเนียน ดูไม่สวยนะคะ หรือว่าเวลาเอาไปพบผู้คนข้างนอกเนี่ยก็รู้สึกไม่มั่นใจเลย ถ้าผิวหน้าของเราเกิดสิว วันนี้พี่เมย์ก็มาแนะนำหนึ่งวิธีธรรมชาติในเรื่องของการดูแลสิวนะคะ เป็นที่รู้จักกันในเรื่องของสมุนไพรไทยนั่นก็คือขมิ้นสดนะคะ สามารถที่จะใช้รักษาสิวได้หลากหลาย ประเภทไม่ว่าจะเป็นสิวสิวหัวดำสิวหัวขาว หรือว่าสิวผดสิวอักเสบต่างๆนี่คือสามารถที่จะใช้กรรมวิธีธรรมชาติตัวนี้รักษาได้เลยนะคะ นั่นก็คือใช้ ผงขมิ้นนะคะ ผสมกับดินสอพองพอกทิ้งไว้สำหรับสิวอักเสบนะคะ หรือสำหรับคนที่แบบว่าเป็นสิวอุดตันนะคะ หรือว่าสามารถที่จะใช้ตัวผงขมิ้นเนี่ยผสมกับ ดินสอพองด้วย แล้วก็ผสมกับน้ำมะนาวด้วย ก็ทาพอกทิ้งไว้ หรือว่าทาบริเวณที่เป็นสิวหัวดำนะคะ หรือว่าสิวหัวขาวเนี่ย ซึ่งมันจะไม่ได้อักเสบนะคะ ก็สามารถที่จะขัดขัดนิดนึงสักห้านาทีล้างออกก็จะทำให้คนที่เป็นสิวเซียนหรือว่าสิวหัวดำหัวขาวเนี่ยลดลงหรือนะคะก็ถ้าเราจะใช้ที่กดสิวกดมันก็จะกดออกได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีธรรมชาติ แต่ว่าอาจจะต้องทำสม่ำเสมอนิดนึงสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาทำยังไงดีนะคะ วันนี้เมย์ก็เอาตัวเลือกอีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่มีเวลาน้อย หรือว่าไม่ต้องการมาขัดขัดพอกพอกในเวลาตอนเย็นนะคะ ก็ตัวนี้เลยคือครีมขมิ้นสดของนันธการ์สกินแคร์นะคะเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อครีมนะคะนี่เลย เนื้อครีมไม่เหลืองนะคะทุกคน เหมือน whitening นะคะ เหมือน whitening ทาแล้วก็จะซึมสู่ผิวแบบนี้นะคะ เหมือนเราทาครีม whitening โดยทั่วไป ผิวหน้าก็จะ มีความนุ่มแล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยลดอาการอักเสบของสิว ลดสิวผดสิวอักเสบหรือจุดด่างดำต่างๆ รวมถึงผิวหน้าหมองคล้ำ ใครอยากมีผิวหน้าที่แบบกระจ่างใสขึ้นก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ แล้วที่สำคัญช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้พี่เมย์ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะคะ ราคาปกติของเขาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท แต่นะคะช่วงเดือนพฤศจิกายนเดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกคนจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเอง เป็นโปรโมชั่นแทนคำขอบคุณตัวแทนหรือว่าลูกค้าหลายๆคนนะคะ ที่อยู่เคียงข้างแบรนด์นันธการ์มาถึง สิบหก ปีแล้ว ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ เป็นโปรโมชั่นประจำเดือนพฤศจิกายนพิเศษมากๆ มีครั้งเดียวในหนึ่งปีนะคะ